สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องดราม่าขาเผือกค่ะ หนุ่ม กรรชัยชี้ชัดแบบไม่กักนางเอกดังฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดไม่ใช่แต้วแต่จะเป็นใครมีบอกใบ้กลางรายการจ้ากลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนๆไปซะแล้วในโซเชียลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสำหรับกรณีของนางเอกสาวแต้ว ณฐพรที่ออกมาเผยภาพคู่กับหวานใจหนุ่มไฮโซณัยดูเหมือนว่าจะเป็นการเปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการก็ว่าได้ค่ะซึ่งก็มีเพื่อนๆทั้งในและก็นอกวงการแล้วก็แฟนคลับมาร่วมแซวความหวานของทั้งคู่กันยกใหญ่แต่ก็ไม่วายกลับมีดราม่าจนได้ค่ะเมื่อชาวเน็ตที่มองว่าเธอเปิดตัวเร็วไปหน่อยหรือเปล่านอกจากนี้ชาวเน็ตบางคนยังวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแต่งตัวของสาวแต้วที่เธอสวมชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่เที่ยวทะเลแต่บางคนก็แซะแรงด้วยถ้อยคำที่สุดจะรับไหวค่ะและไม่นานก็เกิดกระแสฮือฮาอีกครั้งเมื่อทนายนิด้าออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่ามีนางเอกสาวคนหนึ่งกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องเอาผิดกับผู้ที่คอมเมนต์ข้อความหมิ่นประมาทและจะเรียกค่าเสียหายคนละ1 ล้านบาทค่ะเนื่องจากเป็นนางเอกดังแล้วก็มีชื่อเสียงจนหลายคนเชื่อว่านางเอกสาวคนดังกล่าวน่าจะเป็นสาวแต้วที่กำลังมีดราม่าอยู่แน่ๆค่ะแต่ล่าสุดจ้ะเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานี้เองในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์มีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้กันด้วยค่ะโดยที่หนุ่ม กรรชัยเผยถึงเรื่องนี้ว่าเท่าที่ผมทราบมาไม่ใช่น้องแต้วจ้ะแต่ยังบอกต่ออีกนะคะว่าหากนางเอกสาวที่เป็นลูกความของทนายนิด้านั้นฟ้องสำเร็จนะก็จะเป็นบรรทัดฐานให้ดาราคนอื่นๆอีกหลายคนลุกขึ้นมาฟ้องได้เลยล่ะค่ะและยังย้ำอีกครั้งว่าคดีของทนายนิด้าไม่ใช่แต้วอย่างแน่นอนแต่ที่มีการเข้าใจผิดกันยกใหญ่ก็เพราะตอนนี้สาวแต้วมีดราม่าร้อนระอุอยู่เยอะมากค่ะจากทริปที่เธอไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆในแก๊งนั่นล่ะค่ะและด้วยความสงสัยว่าแล้วใครกันล่ะคือนางเอกดังคนนั้นหมวยอลิสลาพิธีกรคู่เลยถามหนุ่ม กรรชัยทันทีค่ะว่าเป็นใครพี่หนุ่มพอบอกได้ไหมคะซึ่งหนุ่มก็บอกว่าอย่าเลยครับเดี๋ยวอาจจะพลาดก็ได้ให้รอดูเร็วๆนี้เดี๋ยวก็รู้เองพร้อมกับเขียนชื่อบอกใบ้ให้พิธีกรคู่ได้ดูกันกลางรายการเลยล่ะค่ะก่อนจะรีบปิดไปทันทีจ้าและล่าสุดทนายนิด้าก็ได้ออกมาโพสต์ที่ Facebook เฉลยแล้วล่ะค่ะว่าไม่ใช่นางเอกสาวแต้วอย่างที่ทุกคนเข้าใจแต่จะเป็นใครนั้นต้องติดตามตอนต่อไปจ้ะเอาล่ะค่ะขอบคุณขาเผือกทุกคนที่ติดตามกันนะคะกลัวเผือกไม่ทันวันนี้ยุ่งพรุ่งนี้ไม่ว่างกด Subscribe ไว้และปูเสื่อรอเผือกกันได้เลยจ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย